หลายจังหวัดนะคะจัดพิธีถวายภัตตาหารแล้วก็เครื่องเขียนพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ค่ะ ที่นครสวรรค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2568 การนี้ว่าที่ร้อยตรีสลาวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้เชิญภัตตาหารพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งนี้จำนวน 753 รูป ณ ศาลาการประเรียนวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์สำหรับการสอบบาลีสนามหลวงเป็นการสอบไล่เพื่อวัดผลบาลีเพื่อเลื่อนชั้นประเรียนประจำปีถือเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของพระสงฆ์ไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีนายธีรพัฒน์ คชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นผู้เชิญภัตราหารพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายภัตราหารแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2568 การนี้ถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังปีพุทธศักราช 2568 โดยมีการสอบระหว่างวันที่ 22-24 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดมณีสถิตกปิฏฐารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีโดยมีพระครูอุทัยสุตกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมในพิธี
ปิดท้ายที่จังหวัดลพบุรีที่วัดชีป่า ติตารามนะคะอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานถวายภัตตาหารเพลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรบาลีศึกษาสำหรับฆราวาสและกรรมการควบคุมการสอบประกอบด้วยพระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบจำนวน 146 รูปบาลีศึกษาสำหรับฆราวาสจำนวน 3 คนและคณะกรรมการจำนวน 12 รูปซึ่งวันนี้เป็นวันแรกในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 หลังครั้งประจำปี 2568